เดือนย่าเดือน
เอาดีครับดีครับนี่ใครนะครับ
อันนี้พี่ก้าเดือนโรงเรียนครับ
วู้ฮู้
เราก็มาถามความรู้สึกพี่ก้า
ดีครับดีครับดีครับ
พี่ก้ามีอะไรอยากจะบอกเพื่อนรุ่นเราบ้างครับ ก่อนจะจบ มึงก็ปิดไปต้องแน่นมาก
ขอบคุณมากครับที่ถึงแม้ว่าผมไม่หล่อครับผมไม่หล่อแต่ว่าได้กองเชียร์ดีครับผม
เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาดิเอาพูดถึงเพื่อนเอาขอซึ้งซึ้งซึ้ง
พูดถึงเพื่อนพูดถึง
เอ่อ
ไม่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 
โอ้สุดยอดมากรุ่นเราสุดยอดมาก
รุ่นเท่าไหร่รุ่นเท่าไหร่
สุดยอดยังไงครับ
รุ่นเก้าสองครับ
เก้าเจ็ดไอ้สัสนี่นี่สั่งสั่งแหวนป่ะสั่งแหวนป่ะ
อะไรนะ
มึงสั่งแหวนรุ่นไปเปล่า
สั่งแหวนรุ่นนี้
สั่งนะโอ้โห
วงเดียวครับผม
เงินแท้หรือเงินผสม
เงินแท้ครับผม
นี่เฮ้ยเดี๋ยวสั่งกล่องด้วยเปล่าเดี๋ยวมีกล่อง
สั่งกล่องแล้วอ่ะกล่อง
สั่งสั่งกล่องด้วย
อ่าด้วยด้วย
อย่างนี้ต้องทองแล้วมันกลัว
อ่านี่บันทึกอยู่ปะเนี่ย
บันทึกดิ
ประเทศประเทศ
เออโอเคขอบ
รักเก้าเจ็ดครับเก้าเจ็ด
โอเค ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เนสไซ
เนตายเอาละไอ้เหี้ยกูว่าพูดไม่หยุดแน่นอนอ่ะ
โอเค สัมภาษณ์เนสไซ
อ่า
ในฐานะที่เป็นอะไรนะ เมื่อวานเมื่อวานเรื่องอะไรนะ
เมื่อวานอ๋อคนที่สิบวคนที่สิบว
อ๋อ คนดีสี่ปวประจำหกทับสี่
ขอขอเขาเรียกว่าอันนี้ดีกว่าขอความเห็นให้อาจารย์สุขุมารดีกว่า
อ่า ขอความเห็นให้อาจารย์สุกุมารก่อนครับ
เฮ้ยไม่เดี๋ยวไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวลง
ไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวลงเฟซไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
งั้นขอความเห็นเอ่อที่เนสไซเนี่ย จะให้เพื่อนๆหกมหกทุกคนเนี่ยก่อนจะจบ โอ้ยสามคำสั้นๆ